สวัสดีครับ ช่องพี่สอง JO1 Official ครับขณะนี้เราอยู่เช้านี้เราอยู่ที่โดมนะครับ โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ครับ นี่ครับรถมาใหม่นะครับ คันใหม่นะครับ นี่ครับ ที่เมื่อวานนะครับที่ออกมาใหม่ <coughs> ที่มาจอดอยู่ครับ แล้วก็คันที่วิ่งไปกับเราตั้งแต่เปิดวงนะครับ เป็นรถเช่านะครับ เพราะว่ารอรถคันใหม่นะครับ อันนี้ได้คันใหม่มาแล้วนะครับ ก็มาเปลี่ยนกันที่ในโดมนะครับทำไมต้องเข้าโดมมานะครับรถมันมีเหตุผลนะครับ ก็เลยเข้ามาเปลี่ยนถ่ายรถกันนะครับของนะครับ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์นะครับ มันต้องใส่คันนี้เพิ่มไปนะครับ ต้องมีรถใหม่มาเพิ่ม เช้านี้ครับ นี่ครับแผนมาบ้านบอสนะครับ มีรถจอดอยู่ครับ <coughs> บอสกับซ้อไม่ได้นอนนี่นะครับ ดูรถจะไปที่อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ อยู่ที่เมืองขอนแก่นมีรถแอดมินนะครับ รถแอดมิน <coughs> รถแอดมินครับเอาพาดเบนซ์ก็ที่จอดอยู่นี่นะครับ ก็รถที่กันชัยเนาะรถผมจอดอยู่ตรงนู้นนะครับนี่ครับนอกแบบนี้โดมวันนี้นะครับ <coughs> เริ่มไอครับ เดี๋ยวต้องหายากินมั่งครับ ติดจากน้องๆอ่ะครับ เย็นแล้วนะครับ อากาศเย็น มีเสื้อกันหนาวมาอยู่เนาะผมมีมาอยู่ แล้วก็ไม่ได้อันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ รถบัสสี่คัน ก็มาจอดเรียงกันอยู่นี่นะครับ บัสสี่คัน ก็เหลือ <coughs> ลังที่อยู่นี่นะครับ รถพี่ยุทธเนาะ รถพี่ยงยุทธ น่าจะเป็นรถพี่ยุทธนะ แล้วรถเหลือสองคันนะครับ รถลังคันหนึ่ง แล้วก็ รถใส่จอ LED กับใส่ลิฟต์นะครับ <coughs> คันหนึ่งนะครับ นี่ครับ รถสามคัน เหลือรถสองคันนะครับ เพราะว่ารถเอาไปติดสติกเกอร์นะครับ รถเอาไปติดสติกเกอร์นะครับ ก็เลยยังอยู่นี่นะครับ ติดสติกเกอร์ นี่ครับจะเป็นโดมตอนนี้ครับ อันนี้รถพ่อตูมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่องพี่สอง JO1 Official นะครับ <coughs> แต่ทีมงาน PSD ไม่ได้มานะครับ ไม่ได้กลับมานะครับ PSD ไป รู้สึกว่าจะนอนเมื่อคืนนอนอยู่ที่เดิมนะครับ ที่โนนสังนะครับ แล้วก็เช้าเนี้ย ก็ตื่นแล้วก็ออกไปเข้าพื้นที่ครับ ไปที่หน้างานที่ภูเขียวเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ทีมงานนะครับ น่าจะออกไปเที่ยงนะครับ ไปภูเขียวนะครับ รถบัสนะครับ รถบัสน่าจะออกเที่ยงนะครับ ไปภูเขียว แต่เดี๋ยวรถคอนวอยน่าจะไป ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องพี่สอง JO1 ครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ที่โดมสาวน้อย อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว แล้วก็ด้านในโดมก็มีรถแห่สองคันนะครับ แล้วก็ไออีกคันหนึ่งครับ คัน 12 ล้อก็อยู่นะครับ อยู่ด้านในนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างสองคันนะครับ ตรงกลางครับ มันยังไม่ได้ ยังเป็นรถไอ้นี่อยู่นะครับ เป็นรถที่มีคัสซีเฉยๆครับ เป็นหัวกับคัสซีนะครับ แต่ยังไม่มีโครงขึ้นมานะครับ ที่ตอนนั้นที่เคยจอดอยู่ด้านนอกนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ก่อนเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องพี่สอง JO1 Official ครับ